คลิปนี้เราจะมารีวิว CPU Cooler จากแบรนด์ ALSEYE ครับ หลายๆคนครับอาจจะไม่คุ้นหูกับชื่อแบรนด์นี้เท่าไหร่ ALSEYE เอาตรงอันนี้เป็นชิ้นแรกเหมือนกันที่เราได้มารีวิวครับ ต้องบอกว่าสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ มีมาตั้งแต่ 2009 แล้ว หลายๆคนที่ชื่นชอบการแต่งคอมหรือว่าเล่นพวก CPU Cooler เนี่ยอาจจะรู้จักกันบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราได้มา 1 รุ่นก็คือ M120D Plus ซึ่งรุ่นนี้มี 2 สีด้วยกันนะครับ สีขาวและสีดำ ตัวที่เราได้มาคือสีดำนั่นเองนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยของ CPU Cooler ตัวนี้นะฮะ ถ้าดูจากกล่องแล้ว มีหน้าจอที่แสดงเรื่องของสถานะอุณหภูมิด้วยนะครับ แล้วก็พัดลม 2 ตัวประกบแบบแซนด์วิชนะครับ เอาละก็อันนี้เป็นเรื่องของเบื้องต้นเกี่ยวกับแบรนด์แล้วก็รุ่นของ ALSEYE นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็การใช้งานดูเรื่องของแสงสีของพัดลมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ มาเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยครับ ก็ตัวนี้ฮะก็ออกแบบมาดีไซน์เรียบๆนะ ALSEYE กับชื่อรุ่น M120D Plus แล้วก็มุมกล่องก็จะมีฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆเนาะก็มี รองรับไฟ ARGB นะครับ แล้วก็ หน้าจอแสดงอุณหภูมิด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งก็ติดตั้งได้อย่างง่ายดาย ประมาณนี้ฮะ ด้านหลังครับ อ่ะในส่วนของสเปคนี่หลักๆ เรื่องของพัดลมแล้วกันนะครับ บอกเลยว่า ตัวนี้พัดลมครับ ค่า Airflow สูงมาก 73 กว่าเลยทีเดียวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยค่า Airflow ของเอาแบบพัดลมทั่วๆไปเนาะที่มีขายแบรนด์ดังๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5-60 อ่ะ 60 กว่าอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่เนี้ย 73 เลยทีเดียว Air Pressure อยู่ที่ 2.0 แต่ว่าในส่วนของ Air Pressure ก็อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับ Airflow เนี่ยคือการระบายอากาศนะครับ ประสิทธิภาพในการระบายอากาศ ส่วนของ Air Pressure เนี่ยคือแรงเป่าอัด ในส่วนของแรงเป่าอัดก็ไม่ได้มากนะครับ ในส่วนของรอบพัดลมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 1,900 รอบ ก็ถือว่า สูงพอสมควรนะ ในส่วนของ เสียงรบกวนอยู่ที่ 38 เดซิเบล บวกลบ 10%ซึ่งเดี๋ยวเรามาทดสอบกันจริงๆว่าพอรอบสูงๆเนี่ยเสียงรบกวนพัดลม 2 ตัวมันจะเป็นยังไงนะ ก็ด้านบนครับความสูงอยู่ที่ 160มิลลิเมตรนะครับ ความสูงก็เป็นมาตรฐาน สามารถติดตั้งกับเคสมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะ 160มิลลิเมตรเนี่ยสบายๆ แบรนด์นี้ผมยังไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ bundle ของเขาก็จะเป็นพวกขาซ็อกเก็ตต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับตัวขาซ็อกเก็ตเนี่ยรองรับในส่วนของ gen ใหม่แล้วก็คือ Intel 1700 นะ แต่ดูก่อนอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ ในส่วนของ AMD ก็รองรับแค่ AM4 นะ ในส่วนของ AM5 ในอนาคตยังไม่มีนะ ตัวนี้แต่ 1700 ใช้งานได้แล้วนะฮะ bundle โอ้แถมไขควงให้ด้วยครับแยกหัวด้วยนะเดี๋ยวดูก่อน หัวมันจะเป็นยังไงเนี่ยคู่มือ มีอยู่แล้ว ก็อันนี้ติดตั้งง่ายนะจริงๆชุดลมไม่ได้ซับซ้อนมากไม่เหมือนชุดน้ำปิดนี่คือไขควงครับเป็นหัวแฉกกับหัวแบนแล้วก็โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ซิลิโคนแถมให้ทั้งหลอดเลยครับหลอดใหญ่ด้วยแค่ซิลิโคนกับไขควงก็คุ้มแล้วนะเดี๋ยวไปดู ประสิทธิภาพอีกทีนึงนะอันนี้คือผมอยากรู้มากเพราะว่าดูจากฟีเจอร์เบื้องต้นแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้ใหญ่มาก heatsink ใหญ่มากตัวนี้กี่ heat pipe 1 2 3 4 5 6 heat pipe เลยนะนี่คือชุดเชื่อมต่อไฟ ARGB อันนี้เชื่อมต่อไฟเป็น power SATA นะ แล้วก็อันนี้เชื่อมต่อลงบอร์ดครับ ก็สามารถเชื่อมต่อออกไปได้อีก ก็ใครมีอุปกรณ์อื่นๆก็เชื่อมต่อร่วมกันได้นะครับเป็น PWM ครับเชื่อมต่อพัดลมอันนี้ตัวชุด heatsink เขาเนี่ยติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยกับพัดลมไม่ต้องมาประกบเองแต่อย่างใดนะครับอ๋อนี่ ในการติดตั้งครับ คือเนื่องจากว่าขาทุกอย่างเนี่ย มันถูกติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราเอาขา ซ็อกเก็ตนะครับพวกอันเนี้ยติดตั้งลงที่บอร์ดนะครับ เมื่อเราติดตั้งลงที่บอร์ดแล้วเราก็จะทำการยึดโดยน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับที่เขาติดมาให้แล้วเนี่ย ในส่วนของหน้าสัมผัสเป็นแบบทองแดงนะครับนี่ ก็ซิลิโคนเขาแถมมาให้1หลอดเต็มๆในการติดตั้งน่าจะต้องรื้อตัว cover ออกนะครับ cover ตรงนี้แหละที่มันแสดง เขาเรียกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ตรงนี้นะตามรูป และโอ้โหแกะง่ายมากเลยอ่ะนี่ไงอ๋อนี่ มันเป็นฝาครอบครับ เนี่ย เขาครอบไว้ทำไมอ่ะ แล้วเราต้องปิดไหมน่าจะต้องปิดนะเวลาใช้งานน่าจะต้องปิดอย่างนี้ อันนี้คือครอบเอาไว้เพื่อปิดรูสำหรับการขันน็อตนะครับ นี่เขาจะมีรูอย่างนี้ เพื่อเอาไขควงแหย่ลงไปเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่ามันติดตั้งง่ายเนี่ยเพราะแบบนี้ครับคุณแค่รื้อฝาตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาไขควงทิ่มลงไปตรงนี้เพราะว่าไขควงเนี่ย รูที่เขาทำมันจะตรงกับน็อตพอดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรื้อพัดลมออกเลย บางรุ่นที่เป็นชุดลมเนี่ยเขาประกบมาให้อย่างนี้ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนประกอบคุณจะต้องรื้อชุดพัดลมออกทั้งสองฝั่งเพื่อเอาไขควงเพื่อขันน็อตนะครับแต่นี้ไม่ต้องเลย นี่มี ALSEYE ชื่อเรียกไม่คุ้นเท่าไหร่นะแล้วก็มีเป็นดิจิตอลอยู่ตรงนี้ บอกวัดอุณหภูมินะครับ cover ทุกอย่างถูกประกอบติดเรียบร้อย heat pipe 6เส้นครับที่เราบอกไปเราจะไม่เห็นปลาย heat pipe เลยเพราะว่าทุกอย่างถูกครอบลงไปหมดแล้วสวยงามนะโดยเฉพาะหน้าจอดิจิตอลที่เป็น อุณหภูมิที่บอกอุณหภูมิเนี่ยแหละปกติแล้วเราจะเห็นกับพวกรุ่นที่เป็นชุดน้ำปิดนะชุดลมส่วนตัวยังไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นรุ่นนี้เลยส่วนที่น่าสนใจคือเรื่องของประสิทธิภาพแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันดูว่า ชุดพัดลมระบายความร้อน CPU ตัวนี้จะสามารถระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าติดตั้งง่ายอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆ เพราะว่าไม่ต้องรื้อชุดพัดลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถขันน็อตได้เลยนะครับ แกะแค่ cover ที่เราให้ดูตอนต้นแค่นั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่าที่เราใช้ทดสอบครับ ตัวนี้เราจะมาทดสอบกับ Intel Core i5 นะ 12600K ทุกอย่างจะปรับเป็น auto ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 6 Core P บวก 4 Core E นะครับ กับอีก 16 thread เมนบอร์ดครับ เป็น ROG STRIX Z690 G Gaming WiFi นะครับ Memory ครับ ตัวนี้เป็น Thermaltake ToughRAM RC 32 GB ก็คือแผงละ 16 GB จำนวน 2 แผงด้วยกัน bus 5,200 นะครับ ตัวนี้เป็นแรมแบบเรียบๆ ไม่มีไฟนะ ติดตั้งสล็อต 2 และ 4 เรียบร้อย เปิด XMP ติดสบายๆ นะครับ การ์ดจอก็จะมีในส่วนของการ์ดจอแยกนะครับ เป็น ASUS RTX 3060 แล้วก็เป็น Intel UHD Graphics 770 นะครับ ก็อันนี้ในส่วนของรายละเอียดการ์ดจอนะจาก GPU Z อุณหภูมิห้องนะตอนนี้บอกไว้เลยก็คืออยู่ที่ประมาณ 28 องศา รอบพัดลมสูงสุดนะ อย่างที่เราบอกไปก็คือ 1,900 รอบสำหรับตัวชุดลมตัวนี้ แล้วก็จากที่เพื่อนๆเห็นครับ ก็เมื่อเราติดตั้งลงไปเนี่ย ก็จะโชว์เลยอุณหภูมิที่ตัวหน้าจอ ซึ่งในการแสดงอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ได้เชื่อมต่อผ่านตัวซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้น แต่มันจะมีตัววัดอุณหภูมินะครับ จิ้มไปที่แถวแถวบนหน้าสัมผัสตรงตัว CPU block นั่นแหละ เหมือนเป็นตัววัดอุณหภูมิแหละ แล้วก็เอามาเชื่อมต่อให้โชว์แสดงสถานะอุณหภูมิที่หน้าจอ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เชื่อมต่อผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็อาจจะมีอาการเพี้ยนบ้าง หากมีความร้อนสะสมทั้งๆที่ไม่ได้ใช้ CPU นะครับ ตอนนี้ความร้อนอุณหภูมิที่ตัวซอฟต์แวร์นะ อยู่ที่ประมาณ 30 กลางๆแล้วกันนะ เรา reset ก่อน Core Temp เนี่ยเฉลี่ยประมาณ 30 ต้นๆ ส่วนของ hardware monitor 30 ต้นๆ เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงๆนะ ต้นๆ ถึงกลางๆ ประมาณนี้ครับ รอบพัดลมเงียบๆ เลยตอนนี้คือ 670 กว่ารอบเท่านั้นนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการโหลดอะไรมาก ตอนนี้เรามีแค่การ capture หน้าจอ ใช้ประมาณ 8 นะครับ ไม่เกิน 10%นะครับ ประมาณนี้ก็ใช้พลังการ์ดจอไป 8%และหน้าจออุณหภูมิจะสังเกตว่ามันโชว์อยู่ที่ 41 องศา เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการ์ดจอ เพราะฉะนั้นพอการ์ดจอมันทำงานเนี่ย ความร้อนมันไปโดนตรงเซ็นเซอร์ที่เขามีที่ตัว CPU block เนาะของตัว Heatsink เดี๋ยวผมลอง test การ์ดจอให้ดูนะ เรายังไม่ได้ test ตัว CPU Cooler นะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของตัว หน้าจอแสดงอุณหภูมิก่อนว่ามันมีผลยังไงบ้างนะ ลองสังเกตดูได้นะครับ รอบพัดลม CPU ยังเหมือนเดิมเลย 600 กว่ารอบเท่านั้นนะครับ ส่วนอุณหภูมิตรงนี้ก็ 30 ต้นๆ เหมือนเดิมนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าในส่วนของอุณหภูมิตรงหน้าจอแสดงผลเนี่ยมันขึ้นไปจะ 50 แล้วนะฮะ เนี่ยตอนนี้เห็นไหม power ของ CPU ก็ 30 กว่าวัตต์เท่านั้นนะครับ อุณหภูมิที่ core temp ก็อาจจะขึ้นมาเล็กน้อยจากความร้อนสะสมนะ ก็ประมาณ 30 กลางๆแล้ว ในส่วนของ hardware monitor เนี่ยมันขึ้นไป 40 ต้นๆนะครับ กระชากพอสมควรเนาะ ก็ 40-50 เลยอะแต่จริงๆ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 40 ต้นๆ แต่ที่ตัว CPU Cooler ครับขึ้นไป 50 แล้ว เพราะว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไวต่อความร้อนมากกว่านะครับ ถ้าเกิดตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าเที่ยงตรงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยในการใช้งานของตัวหน้าจอแสดงผลอุณหภูมินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนแบบว่าอาจจะแบบทำงานแล้วการ์ดจอทำงานหนักๆแต่ CPU ยังไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่ทำไมความร้อนมันขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุนะในส่วนของหน้าจอที่มันแสดงผลออกมา เห็นไหมจะ 60 แล้ว ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของอุณหภูมิหน้าจอแสดงผล เราไปที่เรื่องของการปรับ Aura Sync นะครับ หรือว่าไฟ ARGB จากตัว CPU Cooler ตัวนี้นะ เพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อผ่าน Mainboard Sync ได้ แต่ตอนเนี้ยเราทำให้มันเป็นการปรับใช้งานร่วมกับตัวเคสอย่างเดียวไม่ได้เชื่อมต่อผ่าน Mainboard Sync เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับที่ปุ่มตัวเคสได้เลย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ะ อย่างตอนนี้ครับ เราลองกดดูฮะ ตอนนี้ไม่ได้เชื่อมต่อผ่านซอฟต์แวร์จากเมนบอร์ด เราสามารถ control ผ่านเคสได้ ผมก็จะกดปั๊บ นี่ มันก็จะใช้งานร่วมกันได้นะครับ เห็นไหมเนื่องจากว่ามันเป็นฟังก์ชันของตัวเคสนะ แล้วก็หากเราจะใช้งานร่วมกับ Mainboard Sync ผมจะต้องกดค้างครับที่ตัวปุ่มบนเคส มันจะกระพริบปั๊บ ตอนเนี้ยเชื่อมต่อผ่าน Mainboard Sync แล้วเดี๋ยวเราไป control ผ่านซอฟต์แวร์กัน ตอนนี้เรามาที่ Aura Sync นะ เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ control เรื่องของไฟ มันสามารถปรับส่วนต่างๆได้หมดเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะพอสมควรนะครับ ปรับตาม music ก็ได้นะฮะ ถือว่า detect ไวมากนะ เนี่ยกดปุ๊บติดปั๊บเลยอะ่ะ เปลี่ยนสี นี่ครับ พอเรากดเปลี่ยนสีปั๊บ มันก็ไปตามเลยครับ ค่อนข้าง real time ไม่มี delay เลยครับ โอ้ นิ่งมาก นิ่งมาก สามารถเลือกสีได้เองเลยครับ นี่ Static ครับ ก็แน่นอนครับ ถือว่าอันนี้คือแสงสีของเขาก็สวยงามทีเดียวนะ มีทั้งตัวของพัดลมแล้วก็ตัวของ Heat Sink แล้วก็ยังมีหน้าจอที่แสดงอุณหภูมิด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เราเปิดเป็น rainbow ไว้แล้วกัน นี่ฮะก็เป็นส่วนของการใช้งานร่วมกับ Aura Sync หรือว่า Mainboard Sync ซึ่งถ้าเกิดใครใช้บอร์ดอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้รูปแบบของการปรับ control ไฟของซอฟต์แวร์ของบอร์ดนั้นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคต่อมาเรามา test เรื่องของประสิทธิภาพการระบายความร้อนกันดีกว่ามาดูว่าตัว CPU Cooler ตัวนี้กับ i5 12600K จะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามา run Cinebench R23 กันเลยนะฮะรอบพัดลมตอนนี้ 1,000 รอบนะครับ เงียบอยู่ เรื่องของความดังคือบอกได้เลยว่าเงียบ เหมือนตอนยังไม่ได้มีการโหลดหนักๆเลยนะครับแต่เนี่ย CPU โหลด 100% แล้วนะอุณหภูมิขึ้นมาที่ประมาณ 60 แล้วนะครับ60 ต้นๆนะครับ รอบพัดลมก็1,000 รอบเท่านั้น เฮ้ยถือว่าเย็นเลยนะตอนนี้ power 110 วัตต์นะครับ รอบพัดลมทำงานยังไม่เต็มเลยอะครึ่งเดียวเอง 50% เท่านั้น อุณหภูมิ 60 กลางๆครับตอนนี้ แล้วก็ตรงหน้าจอครับเริ่ม ค่อยๆดันอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆนะอยู่ที่ประมาณ 61 แล้วตอนนี้ 61 แล้วนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ มันน่าจะค่อยๆอ่านค่าอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะตอนนี้ดีดไปสูงสุด 68 องศาแล้วนะครับ แต่รอบพัดลมเนี่ยยังไม่สุดนะ 1,200 รอบเท่านั้น เราเปิดรอบสุดเลยไหม คือตอนเนี้ยถ้าแบบธรรมดาเลย 1,200 รอบเงียบมาก ไม่รู้สึกถึงรอบพัดลมที่มันสูงขึ้นเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดู รอบสูงสุดเลยนะครับมาปรับที่ตัวซอฟต์แวร์ของ ASUS เลย Full Speed เลยนะปั๊บ รอบดันขึ้นอย่างรวดเร็ว สูงสุดถึง 2,000 รอบเลยนะตอนนี้ และอุณหภูมิก็ ลงต่ำลงถามเรื่องความรู้สึกเสียงรบกวนถามว่ารู้สึกมากขึ้นไหมต้องบอกว่ารู้สึกได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับรอบเต็ม 1,900 ถึง 2,000 รอบเนี่ย ถือว่ามีความรู้สึกที่ดังขึ้นนะครับถามว่ารบกวนจนน่ารำคาญไหมผมส่วนตัวนะผมรู้สึกเฉยๆไม่ได้แบบโอ้โหรำคาญขนาดนั้นนะครับ แต่จากที่เราเทสเมื่อกี้เนี่ย รอบปกติ 1,200 1,300 รอบก็เอาอยู่แล้วนะกับการรัน CPU 100% แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นอะเสียงรบกวนไม่มีเลยถือว่าเงียบมากนะครับแต่ถ้าเกิดดันมาถึง 1,900 ถึง 2,000 รอบเนี่ย เริ่มมีเสียงรบกวนมากขึ้นนะครับแบบ รู้สึกได้ชัดเจนนะครับอันนี้คือคอมพิวเตอร์ตั้งไว้ข้างจอเลยนะครับ บนโต๊ะเลยนะครับมันทำให้เสียงชัดมากๆนะครับในการทดสอบนะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกนะก็บางคนอาจจะแบบว่า ดังมากดังน้อยก็ขึ้นอยู่กับความเคยชินในการใช้ฮาร์ดแวร์ของแต่ละคนนะ ส่วนตัวผมเนี่ยเฉยๆนะครับ คือมันดังเหมือน การ์ดจอ 2 พัดลมวิ่งเต็มอะไรประมาณนี้ เรื่องของประสิทธิภาพ ถ้าวิ่งรอบเต็มสบายเลยครับ 60 กลางๆ กับอุณหภูมิห้อง 28 องศา ถือว่ายอดเยี่ยมกับ CPU Cooler แบบนี้ มีไฟ ARGB มีเขาเรียกว่าหน้าจอแสดงสถานะอุณหภูมินะครับ ติดตั้งง่าย พัดลม 2 ตัว heat pipe 6 เส้น คุ้มเลยนะตัวนี้ ครบ อย่างตอนเนี้ย หน้าจอแสดงอุณหภูมิมันเหลือแค่ 55 56 ก็มันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวซอฟต์แวร์มากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสวิงพอสมควรนะครับ ก็มันน่าจะเขาเรียกว่าอ้างอิงสภาพความร้อน ในช่วงของบริเวณ CPU มากกว่านะครับ ที่จะจับความร้อนของ CPU โดยตรงเลย เพราะว่ามันใช้ตัวเซ็นเซอร์นะในการเขาเรียกว่าวัดอุณหภูมินะครับ ไม่ได้ผ่านซอฟต์แวร์ ก็ประมาณนี้ครับ สรุปเลยคือรอบสูงสุด มีเสียงรบกวนที่มากขึ้น แต่ถ้าเกิดใช้งานแบบปกติไม่ต้องดันรอบสูงสุด 1,200 ถึง 1,300 รอบ ทำงานได้สบายไม่ได้รู้สึกถึงเสียงรบกวนของพัดลมนะครับ ความเย็นอุณหภูมิทำได้ดีครับ 60 กลางๆ ในรอบพัดลมสูงสุด 60 ปลายๆ ในรอบพัดลม แบบออโต้ 1,200 รอบนะครับ จบไปแล้วนะครับกับ CPU Cooler ALSEYE M120D Plus ก็สำหรับราคาเนี่ย ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 2,000 นิดๆ ใน AliExpress แต่ว่าถ้าเกิดซื้อเป็นแบบขายส่งอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท เท่านั้นแต่ว่าน่าจะซื้อสัก 10 ตัวขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะนำเข้าหรือว่าอยากจะสั่งซื้อมาใช้เองก็ลองเข้าไปดูเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สินค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เรามาสรุปจุดเด่นกันก่อนเลยดีกว่า จุดเด่นของ CPU Cooler ตัวนี้คือมีหน้าจอบ่งบอกอุณหภูมินะครับ ติดตั้งง่ายไม่ต้องรื้อพัดลมใดๆทั้งสิ้น สามารถถอดตัว cover แล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพถือว่าทำได้ดี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 กลางๆ ในรอบพัดลมสูงสุด เสียงรบกวนมีเล็กน้อยเมื่อวิ่งรอบสูงสุดนะครับ ดีไซน์สวยงาม มีไฟ ARGB พัดลม 2 ตัว ก็ถือว่าราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ย คุ้มค่านะครับ กับการใช้งานร่วมกับ CPU i5 12600K สามารถ overclock ได้อีกนะ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยยังไปได้อีกนะครับ ใครที่มีความชำนาญเรื่องของการ overclock ก็สามารถปรับจูนกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากด้วย กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ